ต่อไปท่านชยาภาสินธุไพร
ท่านประธานที่เคารพดิฉันชยาภาสินธุไพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตแปดพรรคเพื่อไทยดิฉันมีเรื่องปรึกษาหารือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสามเรื่องดังนี้ค่ะเรื่องที่หนึ่งปัญหาลำห้วยยางเชอตื้นเขินซึ่งเป็นแหล่งน้ำหลักสำคัญทอดผ่านถึงสี่ตำบลได้แก่ตำบลบ้านดู่ตำบลขี้เหล็กในอำเภออาจสามารถตำบลขวาวทุ่งตำบลเมืองน้อยในอำเภอทวัดบุรีเป็นแหล่งน้ำที่พี่น้องประชาชนใช้ในการอุปโภคบริโภคแต่ในฤดูแล้งค่ะมีสภาพแหล่งน้ำตื้นเขินไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ส่งผลกระทบให้ไม่มีน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคของพี่น้องประชาชนในฤดูน้ำหลากเกิดน้ำไหลเข้าท่วมที่พักอาศัยและพื้นที่เกษตรกรค่ะจึงขอฝากท่านประธานผ่านไปยังกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งแก้ไขปัญหาโดยการขุดลอกห้วยยางเชอดังกล่าวด้วยค่ะเรื่องที่สองปัญหาลำห้วยน้ำใสตื้นเขินซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญที่ใช้ร่วมกันกว่าหกตำบลหกหมู่บ้านค่ะในตำบลน้ำใสอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดลำห้วยไม่ได้มีการขุดลอกและฟื้นฟูเป็นระยะเวลานานหลายปีจึงมีสภาพเสื่อมโทรมเกิดการพังทลายของดินทำให้เกิดลำห้วยตื้นเขินไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้เพียงพอต่อพี่น้องประชาชนตลอดปีโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งประชาชนในพื้นที่ประสบสภาวะขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคไม่เพียงพอต่อการทำการเกษตรค่ะจึงขอฝากท่านประธานผ่านไปยังกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเร่งแก้ไขปัญหาขุดลำห้วยขุดลอกลำห้วยเพื่อผลลดผลกระทบการขาดแคลนน้ำด้วยค่ะ เรื่องที่สามค่ะถนนสายอบจรอสองศูนย์ศูนย์เก้าจากบ้านหวานไฟตำบลดูถึงบ้านโนนค้ออำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สสจิราพรสินธุไพรได้เคยหารือต่อสภาและได้รับการจัดสรรงบประมาณจากอบจร้อยเอ็ดก่อสร้างถนนแล้วเสร็จไปบางส่วนแล้วแต่เพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่สามารถสัญจรและขนส่งสินค้าการเกษตรได้อย่างสะดวกจึงขอหารือท่านประธานผ่านไปยังกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้เร่งรัดจัดสรรงบประมาณอุดหนุนเฉพาะกิจค่ะก่อสร้างถนนลาดยางส่วนที่เหลือซึ่งยังเป็นถนนลูกรังให้แล้วเสร็จโดยเร็วด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ต่อไปท่าน